4 ขั้นตอนวิธีส่งใบสมัครออนไลน์ ขั้นตอนที่ 1 ดาวน์โหลดใบสมัครผ่าน Dropbox ได้ที่ Facebook Fanpage Imperial World Samrong ขั้นตอนที่ 2 ปริ้นเอกสารการสมัคร พร้อมกรอกข้อมูลของสมาชิกวงในใบสมัครให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่ 3 ถ่ายรูปหรือสแกนเอกสารทั้งหมดดังนี้ ใบสมัครที่กรอกรายละเอียดครบถ้วนด้วยตัวบรรจง สำเนาบัตรนักเรียน นักศึกษาของสมาชิกทุกคนในวงดนตรี สำเนาบัตรประชาชนของสมาชิกทุกคนในวงดนตรี รูปภาพรวมสมาชิกทุกคนในวงดนตรี สำคัญ กรณีสมาชิกอายุต่ำกว่า 20 ปี ต้องมีสำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครองจำนวน1ใบ พร้อมลายเซ็นการยินยอมให้ผู้เข้าแข่งขันเข้าร่วมกิจกรรม ขั้นตอนที่ 4 ส่งเอกสารทั้งหมดมาที่ Inbox Facebook Fanpage Imperial World Samrong หรือทางอีเมล imperial.contest@gmail.com เตรียมตัวกันมาให้พร้อม up skill กันมาให้แน่น แล้วมาระเบิดความมันพร้อมๆกัน